พระธาตุพนม ที่จังหวัดนครพนม เป็นปูชนียสถานที่สำคัญอย่างยิ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยและประเทศลาวครับ เชื่อกันว่า พระธาตุพนมถูกสร้างขึ้นในสมัยพุทธกาลโดยพระมหากัสสปะเถระ และพระอรหันต์500 รูป เพื่อประดิษฐานพระอุรังคธาตุหรือกระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้า ตำนานเล่าว่าการสร้างองค์พระธาตุนั้นมีผู้คนและพญานาคจากเมืองบาดาลมาร่วมกันอุปถัมภ์ ซึ่งแสดงถึงความยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุอย่างมาก ในกาลสมัยที่โลกยังคงชุ่มเย็นด้วยกระแสแห่งพระสัทธรรม เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ ณ ดินแดนสุวรรณภูมิอันไกลโพ้น ที่ซึ่งผืนดินยังคงบริสุทธิ์ และหัวใจของผู้คนยังคงเปิดรับแสงสว่างแห่งปัญญา ได้มีอาณาจักรหนึ่ง นามว่าศรีโคตบูรณ์ ตั้งอยู่อย่างสงบร่มเย็น ณสองฟากฝั่งแห่งแม่น้ำโขงอันยิ่งใหญ่ ณ อาณาจักรแห่งนี้ พระพุทธศาสนายังมิได้แผ่ขยายมาถึงโดยสมบูรณ์ ผู้คนยังคงเคารพบูชาในอำนาจแห่งธรรมชาติ และภูตผีเทวดาตามความเชื่อดั้งเดิม แต่กระนั้นในจิตวิญญาณของพวกเขานั้น กลับมีความปรารถนาอันลึกซึ้งที่จะแสวงหาที่พึ่งพิงอันเกษม แสวงหาสัจธรรมที่จะนำพาชีวิตให้พ้นไปจากความทุกข์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ได้เล็งเห็นด้วยพระญาณว่า เมล็ดพันธุ์แห่งโพธิญาณนั้นสามารถที่จะหยั่งรากลงในดินแดนแห่งนี้ได้ ในเช้าวันหนึ่ง หลังจากที่ทรงเสร็จสิ้นพุทธกิจในแคว้นมคธแล้ว พระองค์พร้อมด้วยพระอานนท์พุทธอุปถาก ก็ได้ทรงใช้อิทธิฤทธิ์เสด็จมาโดยฉับพลัน ประทับยืนอยู่บนยอดภูเขาเล็กๆลูกหนึ่ง ซึ่งในกาลต่อมาเป็นที่รู้จักกันในนาม ภูเก้ากำพร้า ณ ที่แห่งนั้น พระพุทธองค์ได้ทอดพระเนตรไปยังทิวทัศน์เบื้องล่าง เห็นแม่น้ำโขงที่ทอดยาวราวกับเกลียวเชือกแห่งชีวิต เห็นผืนป่าที่เขียวขจี และบ้านเรือนของผู้คนที่ตั้งอยู่กระจัดกระจาย พระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์ รัศมีแห่งพระเมตตาได้แผ่ไพศาลไปทั่วทั้งบริเวณ ทำให้สรรพสัตว์ที่ดุร้ายกลับกลายเป็นมิตร ทำให้ดอกไม้ป่าที่เหี่ยวเฉาพลันแย้มบาน และทำให้สายลมที่พัดผ่านอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมอันเป็นทิพย์ ในการนั้นพญาทั้งห้าผู้ครองนครต่างๆในอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ อันได้แก่ พญาสุวรรณพิงคาร พญาคำแดง พญาอินทปัตถนคร พญาจุลนีพรหมทัต และพญานานทเสน แม้จะอยู่ต่างเมืองแต่ดวงจิตของท่านเหล่านั้นกลับสัมผัสได้ถึงพลังงานอันบริสุทธิ์ที่แผ่ออกมาจากยอดภูเก้ากำพร้า จิตของท่านบังเกิดความสงสัยและความเลื่อมใสอย่างน่าอัศจรรย์ จึงได้ชักชวนกันเดินทางมาเพื่อแสวงหาที่มาแห่งแสงสว่างนั้น เมื่อพญาทั้งห้าได้เดินทางมาถึงยอดภู และได้ยนพระชวีวันอันงดงามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีรัศมีเปล่งปลั่งดุจทองทา หัวใจของท่านเหล่านั้นก็เปี่ยมล้นไปด้วยความปิติยินดีอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิต ทิฏฐิมานะและความเชื่อดั้งเดิมที่เคยมีได้มาลายหายไปสิ้น เหลือเพียงศรัทธาที่ตั้งมั่นอย่างไม่สั่นสะเทือน ท่านเหล่านั้นได้ก้มลงกราบแทบเบื้องพระยุคลบาท และทูลขอให้พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรด องค์พระบรมศาสดาจึงได้ทรงแสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ ธรรมะอันเป็นแก่นแท้แห่งการดับทุกข์ น้ำธรรมที่ไหลรินออกจากพระโอษฐ์นั้นเปรียบได้ดั่งสายฝนที่ชโลมลงบนผืนดินที่แห้งแล้ง ทำให้ดวงตาเห็นธรรมของพญาทั้งห้าและบริวารที่ตามมาด้วยนั้นสว่างไสวขึ้น พวกเขาได้ละจากความเชื่อเดิมและขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับ พญาทั้งห้าได้ทูลขอสิ่งที่จะเป็นอนุสรณ์เป็นเครื่องเตือนใจ และเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาไว้ในดินแดนแห่งนี้สืบไป เพื่อที่ว่าแม้ในการภายภาคหน้าที่พระองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วพระพุทธศาสนาก็จะยังคงตั้งมั่นอยู่ในหัวใจของอนุชนรุ่มหลัง ด้วยพระมหากรุณาพระพุทธองค์จึงได้ทรงตั้งสัจจาธิฐานแล้วเปล่งพระฉัพพรรณรังสีตรัสเป็นพุทธพยากรณ์ไว้ว่า ดูก่อนมหาบพิตรทั้งหลายณยอดภูเก้ากำพร้าแห่งนี้ ในการเบื้องหน้าจะเป็นที่ประดิษฐานแห่งพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระอุลังคธาตุหรือกระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้า เมื่อเราได้ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว8 ปี พระมหากัสสปะเถระ ผู้เป็นเลิศในทางธุดงควัตรจะนำพระอุรังคธาตุนั้นมามอบให้ ขอให้มหาบพิตรทั้งหลายจงร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพระมหาเจดีย์ขึ้นณที่แห่งนี้เพื่อบรรจุพระบรมธาตุนั้นไว้ ตราบใดที่พระมหาเจดีย์องค์นี้ยังคงตั้งมั่นอยู่ ดินแดนของท่านก็จะร่มเย็นเป็นสุข และพระสัทธรรมของเราก็จะรุ่งเรืองสืบไปตราบครบ 5,000 พระพรรษา สิ้นพุทธพยากรณ์แผ่นดินในบริเวณนั้นก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น เหล่าทวยเทพในสวรรค์ต่างแซ่ซ้องสาธุการ ดอกไม้ทิพย์ได้โปรยปรายลงมาจากฟากฟ้า เป็นนิมิตหมายอันดีว่า พรที่พระองค์ได้ประทานไว้นั้น จะสำเร็จเป็นจริงในกาลเบื้องหน้าอย่างแน่นอน พญาทั้งห้าและปวงประชาราษฎรต่างเต็มตื้นไปด้วยความปรีติโสมนัส ท่านเหล่านั้นได้รับปากอย่างแข็งขันว่าจะปฏิบัติตามพุทธพยากรณ์นั้นทุกประการ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ยอดภูเก้ากำพร้า ก็ได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นดินแดนแห่งคำมั่นสัญญาที่รอคอยการกลับมาของพระบรมธาตุและการร่วมแรงร่วมใจครั้งประวัติศาสตร์ ที่จะก่อกำเนิดเป็นมหาเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งลุ่มแม่น้ำโขงในเวลาอีกไม่นาน
กาลเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป 8 ปี หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ กุสินารานคร เปลวไฟบนจิตกาธานได้มอดดับลงแล้ว ทิ้งไว้เพียงพระบรมสารีริกธาตุอันบริสุทธิ์ ที่เป็นดั่งตัวแทนแห่งคุณงามความดี และพระปัญญาธิคุณของพระองค์ ให้เหล่าพุทธบริษัทได้สักการะบูชาสืบไป ณ ยอดเขากุกกุสัมปาตะ พระมหากัสสปะเถระ อัครสาวกผู้ได้รับมอบหมายให้เป็นประธานในการทำปฐมสังคายนา เมื่อท่านได้ปฏิบัติศาสนกิจอันสำคัญยิ่งนั้นสำเร็จลุล่วงลงแล้ว ท่านก็ได้ระลึกถึงพุทธพยากรณ์ที่องค์พระบรมศาสดาได้เคยประทานไว้ ณ ภูเก้ากำพร้า ในดินแดนศรีโคตรบูรณ์ ด้วยอำนาจแห่งอภิญญาสมาบัติ พระมหากัสสปะเถระพร้อมด้วยพระอรหันต์อีก500 รูป ก็ได้อัญเชิญพระหบพองคำที่บรรจุพระอุรังคธาตุเหาะมาโดยฉับพลันจากชมพูทวีป ข้ามมหาสมุทรและป่าเขา มาปรากฏองค์ขึ้นณยอดภูเก้ากำพร้า ตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงกำหนดไว้ ในขณะเดียวกันนั้นพญาทั้งห้าแห่งอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ ผู้ซึ่งตั้งตารอคอยการมาถึงของพระบรมธาตุด้วยใจที่จดจ่อมาตลอด 8 ปี ดวงจิตของท่านเหล่านั้นก็ได้สัมผัสถึงรัศมีธรรมอันสว่างไสวที่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ทุกพระองค์จึงได้รีบรุดเดินทางมายังสถานที่นัดหมาย พร้อมด้วยข้าราชบริพารและเครื่องสักการะอย่างพร้อมเพรียง เมื่อได้เห็นองค์พระมหากัสสปะเถระผู้มีอิริยาบถอันสง่างาม ประทับยืนอยู่ท่ามกลางหมู่สงฆ์และในหัตถ์ของท่านนั้นมีพหบทองคำที่เปล่งประกายรัศมีเรืองรอง พญาทั้งห้าก็บังเกิดความปิติยินดีจนน้ำตาไหล ทุกพระองค์ได้ก้มลงกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ ที่มิได้ทรงทอดทิ้งพวกเขาทั้งหลาย พระมหากัสสปะเถระจึงได้มอบพหบพระบรมสารีริกธาตุให้แก่พญาทั้งห้า พร้อมทั้งกล่าวปัจฉิมวาจาของพระพุทธองค์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ดูก่อนมหาบพิตร บัดนี้ สมบัติอันล้ำค่าที่สุดในสามโลก ได้มาอยู่ในหัตถ์ของท่านแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงร่วมแรงร่วมใจ ปรองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สร้างพระมหาเจดีย์ขึ้นณที่แห่งนี้ให้สมพระเกียรติแห่งองค์พระบรมศาสดา เพื่อเป็นประทีปส่องทางให้แก่ชาวโลกสืบต่อไป พญาทั้งห้าได้น้อมรับพระโอวาทนั้นไว้ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด และได้เริ่มต้นมหากิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์ในทันที การสร้างพระธาตุพนมในยุคแรกนั้น คือภาพสะท้อนอันยิ่งใหญ่ของความสามัคคี และพลังแห่งศรัทธา ที่ปราศจากเส้นแบ่งของเขตแดน พญาจุลนีพรหมทัต ผู้ครองนครฝ่ายเหนือ ได้ทรงอุทิศอุโมงค์ที่ใช้เก็บทรัพย์สมบัติของพระองค์ เพื่อใช้เป็นฐานในการสร้างองค์พระธาตุ พญาอินทปัตถนคร ผู้ครองนครฝ่ายตะวันตก ได้ทรงนำดินและหินศิลาแลงที่ดีที่สุดมาถมอุโมงค์นั้นให้เต็มและแน่นหนา พญานานทเสนและพญาคำแดง ผู้ครองนครฝ่ายใต้และฝ่ายตะวันออก ได้ทรงเกณฑ์ไพร่พลและช่างฝีมือที่ดีที่สุด มาช่วยกันก่อสร้างองค์พระธาตุ และพญาสุวรรณพิงคา ผู้เป็นประธาน ได้ทรงสละทรัพย์สมบัติส่วนพระองค์ ทั้งทองคำและเงินตรา เพื่อใช้เป็นทุนรอนในการก่อสร้างทั้งหมด องค์พระธาตุพนมในยุคแรกนั้น มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม ก่อด้วยอิฐดินเผา มีลักษณะคล้ายเตาอบหรือเตาหลอม ซึ่งเป็นปริศนาธรรมที่สื่อถึงธาตุดิน อันเป็นรากฐานของความมั่นคง มีช่องประตูเปิดไว้ทั้งสี่ด้าน และมีพระบัญชรหรือหน้าต่างอยู่เบื้องบน ภายในนั้นกลวงเพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐานพระหบพระบรมสารีริกธาตุ พิธีการบรรจุพระอุรังคธาตุนั้น ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุด พญาทั้งห้าได้ร่วมกันอัญเชิญพระหบทองคำเข้าไปประดิษฐานไว้ณใจกลางขององค์พระธาตุ ในขณะนั้นเองเหล่าทวยเทพเทวดาที่สถิตอยู่ทั่วทุกชั้นฟ้า ก็ได้พร้อมใจกันเสด็จลงมาเพื่อร่วมอนุโมทนา บ้างก็โปรยปลายดอกไม้ทิพย์ บ้างก็บรรเลงดนตรีสวรรค์ แสงสว่างอันเจิดจ้าได้แผ่ไปทั่วทั้งจักรวาล เป็นนิมิตหมายว่า มหาเจดีย์แห่งศรัทธาได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วอย่างสมบูรณ์ หลังจากที่บรรจุพระบรมธาตุเสร็จสิ้น พญาทั้งห้าก็ได้ร่วมกันตั้งสัจจาธิษฐาน มอบหมายให้พระอรหันต์สามรูป และพญาศรีโคตรบูรณ์ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์รักษาองค์พระธาตุ และได้จัดให้มีประเพณีการเฉลิมฉลองและสักการะบูชาสืบต่อมาเป็นประจำทุกปี นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ยอดเขาภูเก้ากำพร้า ก็ได้กลายเป็นที่รู้จักกันในนาม พระธาตุพนม มหาเจดีย์องค์นี้มิใช่เป็นเพียงสิ่งก่อสร้างที่ทำจากอิฐและปูน แต่คืออนุสรณ์สถานที่มีชีวิต ที่เกิดจากการหลอมรวมดวงใจของผู้คนจากหลากหลายเผ่าพันธุ์ ให้กลายเป็นหนึ่งเดียว ด้วยพลังแห่งศรัทธาที่มีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศูนย์กลางแห่งจิตวิญญาณของดินแดนสองฟากฝั่งโขง ที่จะยืนหยัดท้าทายกาลเวลา และเป็นประจักษ์พยานแห่งความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาไปอีกนับพันปี
กาลเวลาได้หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไป ดุจสายน้ำในแม่น้ำโขงที่ไม่เคยไหลย้อนกลับ อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ได้ล่มสลายไป อาณาจักรใหม่ๆ ได้ถือกำเนิดขึ้น รุ่งเรืองและเสื่อมสลายไปตามกฎแห่งอนิจจัง บ้านเมืองต้องเผชิญกับภัยสงคราม โรคระบาด และความผันผวนทางการเมืองนับครั้งไม่ถ้วน แต่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนทั้งปวงนั้น มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงตั้งมั่น และเป็นดั่งเสาหลักที่ค้ำจุนจิตใจของผู้คนอยู่เสมอ นั่นคือ องค์พระธาตุพนม มหาเจดีย์แห่งนี้ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์และต่อเติมจากพระมหากษัตริย์ และเจ้าผู้ครองนครในทุกยุคทุกสมัย เป็นการแสดงให้เห็นถึงสายใยแห่งศรัทธาที่ไม่เคยขาดตอน จากเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมแบบดั้งเดิม ก็ได้มีการสร้างเจดีย์ทรงบัวเหลี่ยม แบบศิลปะล้านช้างครอบทับ มีการประดับตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นที่งดงาม และมีการหุ้มด้วยทองคำเปลว และแผ่นทองคำจนเหลืองอร่ามไปทั้งองค์ ความสูงขององค์พระธาตุก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เปรียบเสมือนบุญบารมีที่ถูกสั่งสมเพิ่มพูนขึ้นตามกาลเวลา แต่สิ่งที่ทำให้พระธาตุพนมเป็นมากกว่าโบราณสถาน คือเรื่องราวแห่งอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้ปรากฏให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนนับครั้งไม่ถ้วน เรื่องราวเหล่านี้ได้ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา จากรุ่นสู่รุ่น ตอกย้ำให้พระธาตุพนมกลายเป็นเจดีย์ที่มีชีวิต และเป็นที่พึ่งพิงทางใจของผู้คนอย่างแท้จริง ในคืนวันเพ็ญ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่โดยรอบองค์พระธาตุมักจะได้เห็นปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ คือการปรากฏของดวงแก้วหลากสีสัน ลอยวนเวียนอยู่รอบๆยอดฉัตรขององค์พระธาตุ บางครั้งก็ปรากฏเป็นแสงสว่างเจิดจ้า ที่ส่องไปทั่วทั้งท้องฟ้า ราวกับมีใครนำไฟฉายขนาดมหึมามาสาดส่อง ชาวบ้านเชื่อกันว่า นั่นคือเหล่าเทพยดาและพญานาคราชที่สถิตอยู่ณที่แห่งนั้น ได้เสด็จขึ้นมาเพื่อสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ เป็นการยืนยันว่าสถานที่แห่งนี้คือจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และโลกทิพย์ ในยามที่บ้านเมืองเกิดศึกสงคราม หรือเกิดโรคระบาดร้ายแรง ชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่หน้าองค์พระธาตุเพื่อสวดมนต์ภาวนาและตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้พระบารมีแห่งพระอุรังคธาตุได้ช่วยปกป้องคุ้มครอง และก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นหลายครั้งหลายครา ที่กองทัพของข้าศึกเกิดเปลี่ยนใจยกทัพกลับไปโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือโรคระบาดที่กำลังฆ่าชีวิตผู้คนได้หยุดชะงักลงอย่างน่าประหลาด องค์พระธาตุพนมจึงเปรียบเสมือนเกราะแก้วที่คุ้มครองดินแดนสองฝั่งโขงให้รอดพ้นจากพยันตรายมาได้นับครั้งไม่ถ้วน ไม่เพียงแต่ปาฏิหาริย์ในระดับมหภาคเท่านั้น แต่ในระดับปัจเจกบุคคล เรื่องราวของผู้ที่มาบนบานศาลกล่าว และสมปรารถนาดั่งใจหวังนั้น ก็มีอยู่มากมายจนนับไม่ถ้วน ชาวนาที่มาขอฝนก็ได้ฝน คนป่วยที่มาขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ก็มีอาการดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้ที่กำลังจะเดินทางไกลมาขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัย ก็เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ คำอธิษฐานนับล้านได้ถูกส่งผ่านมายังองค์พระธาตุและพรนับล้านก็ได้ถูกประทานกลับไป หล่อเลี้ยงชีวิตและจิตใจของผู้คนให้มีความหวังและกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป อภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ หาใช่เป็นเรื่องงมงายหรืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นโดยไร้เหตุผลไม่ แต่ในทางธรรมแล้ว มันคือผลลัพธ์แห่งพลังงานอันมหาศาลที่ถูกสั่งสมไว้ณสถานที่แห่งนี้
พลังงานประการแรกคือ พุทธานุภาพ พลังงานอันบริสุทธิ์ที่แผ่ออกมาจากพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นดั่งตัวแทนของพระพุทธองค์โดยตรง พลังงานประการที่สองคือ เทวานุภาพ พลังงานของเหล่าเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ได้รับมอบหมายมาพิทักษ์รักษาสถานที่แห่งนี้ ท่านเหล่านั้นจะคอยปกป้องผู้ที่มีศีลมีธรรม และดลบันดาลให้เกิดสิ่งที่ดีงามขึ้น และพลังงานประการที่3ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันคือ พลังแห่งศรัทธาของมหาชน เมื่อผู้คนนับล้านจากรุ่นสู่รุ่นได้เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ พร้อมกับนำจิตที่เปี่ยมด้วยความเลื่อมใส ความเคารพ และความปรารถนาดีมาสั่งสมรวมกันไว้ จิตนับล้านดวงนี้ก็ได้หลอมรวมกันเป็นพลังงานบวกอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถเหนี่ยวนำให้เกิดสิ่งที่ดีงามและเป็นมงคลขึ้นได้ พระธาตุพนมจึงเป็นมากกว่าเจดีย์แต่คือแบตเตอรี่แห่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่คอยชาร์จพลังใจให้แก่ผู้คน และเป็นเสาสัญญาณที่เชื่อมต่อจิตใจของมนุษย์เข้ากับมิติที่สูงส่งกว่า เป็นประจักษ์พยานที่มีชีวิตที่ยืนหยัดท้าทายกาลเวลา และพิสูจน์ให้เห็นว่า พลังแห่งศรัทธาและความดีงามนั้นมีอยู่จริง และทรงอานุภาพเหนือกฎเกณฑ์ใด ๆ ทั้งปวง
แม้จะยืนหยัดท้าทายกาลเวลามานานนับพันปี แต่องค์พระธาตุพนม ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์ ก็ย่อมตกอยู่ภายใต้กฎแห่งอนิจจัง คือความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา และแล้ว เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด และสร้างความโศกเศร้าให้แก่พุทธศาสนิกชนทั้งแผ่นดิน ก็ได้เกิดขึ้น ในวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2518 หลังจากที่ต้องเผชิญกับพายุฝนที่ตกกระหน่ำติดต่อกันมาหลายวัน องค์พระธาตุพนมที่สูงตระหง่าน ก็ได้พังทลายครืนลงมา ท่ามกลางความตื่นตะลึงและหยาดน้ำตาของประชาชนที่เฝ้าดูอยู่ เสียงพังทลายขององค์พระธาตุในวันนั้น ดังสะท้อนไปไกล ไม่เพียงแต่ในทางกายภาพ แต่ยังดังก้องเข้าไปในหัวใจของคนไทยทั้งชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องชาวอีสานและชาวลาวสองฝั่งโขง ที่รู้สึกเหมือนกับว่า หัวใจของพวกเขาได้แตกสลายลงไปพร้อมกับองค์พระธาตุ ข่าวการพังทลายของพระธาตุพนม ได้สร้างความวิปโยคไปทั่วทั้งประเทศ แต่ท่ามกลางความโศกเศร้านั้น ก็ได้มีแสงสว่างแห่งความหวังปรากฏขึ้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมชนนีพันปีหลวง ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ทรงรับการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุพนมขึ้นมาใหม่ ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ เหตุการณ์ในครั้งนี้ได้กลายเป็นบทพิสูจน์พลังแห่งศรัทธาของคนไทยในยุคปัจจุบัน ที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าคนในยุคโบราณเลยแม้แต่น้อย รัฐบาลได้เปิดรับบริจาคจากประชาชนทั่วประเทศ และเงินบริจาคก็ได้หลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาลจากทุกชนชั้น ตั้งแต่ยาจกไปจนถึงมหาเศรษฐี ทุกคนต่างต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการต่อชีวิตให้แก่มหาเจดีย์อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเขา ในระหว่างการรื้อถอนและสำรวจซากปรักหักพังนั้น คณะทำงานก็ได้พบกับสมบัติอันล้ำค่าที่ถูกซ่อนไว้ภายใน ซึ่งเป็นการยืนยันความถูกต้องของตำนานทั้งหมด พวกเขาได้ค้นพบผอบที่บรรจุพระอุรังคธาตุพร้อมด้วยพระพุทธรูปทองคำของมีค่าและโบราณวัตถุอีกมากมาย ที่ถูกบรรจุไว้โดยกษัตริย์ในยุคต่างๆ การค้นพบในครั้งนี้ได้สร้างความปิติยินดี และตอกย้ำความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุให้แก่ประชาชนมากยิ่งขึ้น การบูรณะองค์พระธาตุพนมขึ้นมาใหม่นั้น ใช้เวลาดำเนินการอยู่เกือบ 4 ปี โดยยังคงรักษารูปแบบสถาปัตยกรรมเดิมไว้ทุกประการ แต่ได้เสริมความแข็งแรงด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ จนในที่สุดในวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2522 พิธียกฉัตรทองคำขึ้นสู่ยอดพระธาตุ และพิธีบรรจุพระอุรังคธาตุกลับคืนสู่องค์พระธาตุก็ได้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ โดยมีในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นประธานในพิธีด้วยพระองค์เอง เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ การพังทลายและการกลับคืนมาขององค์พระธาตุพนมนั้น คือปริศนาธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่องค์พระธาตุได้แสดงให้พวกเราได้เห็น มันคือบทเรียนที่สอนให้เรารู้ว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ แม้จะดูยิ่งใหญ่และมั่นคงเพียงใด ก็ย่อมมีการเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้แน่นอน แต่สิ่งที่เที่ยงแท้และไม่เคยเสื่อมสลายหายไปไหน ก็คือศรัทธาและความดีงามที่สถิตอยู่ในหัวใจของมนุษย์ องค์พระธาตุพนมที่พังทลายลงไปนั้น คือร่างกาย แต่หัวใจและจิตวิญญาณขององค์พระธาตุซึ่งก็คือศรัทธาของมหาชน ไม่เคยพังทลายลงไปด้วยเลย และด้วยพลังแห่งศรัทธานี้เอง ที่ได้ก่อร่างสร้างร่างกายใหม่ให้แก่ท่าน กลับคืนมายืนหยัดอย่างสง่างามได้อีกครั้งหนึ่ง และจะยืนหยัดต่อไปอีกนับพันปี
ดังนั้น พระธาตุพนมจึงไม่ใช่เป็นเพียงเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นเจดีย์ที่บรรจุดวงใจของผู้คนจากทุกยุคทุกสมัย เป็นเจดีย์แห่งศรัทธาที่ถูกสร้างขึ้น พังทลาย และกลับคืนมาด้วยหัวใจของประชาชนอย่างแท้จริง